คืองัวน้อยดี ดงดงดง
เตรียมอาหารให้ลูกน้อง เอ้า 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 งัวมันหยังคือแล่น หยุด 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 หยุด
มันหั่นละ หมา หมา หมา
โอ้ ลูก ห้องลูกมัน มาหยังพี้วะ
มา มา ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ มาเร็ว เร็ว มา กินข้าวมาเร็ว มา มา มา
ไป ไป พาลูกไปคอก โอ้ย
กินข้าว ไทย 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 ไทย
บ่เป็นหยังดอก
มาเร็ว เร็ว เร็ว เอา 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 แตงไทยมาแม่
มากินข้าว มากินข้าว
แตงไทย แตงไทย
มาเร็ว เร็ว เร็ว
แตงไทยมาแม่ มา
เตรียมอาหารให้แล้วเรียบร้อยค่ะ
โอ้ อีกก็นะ
เฮาสิไปไสอีก มาเถอะแม่ เจ้าเต้อ กินบ่เข้าบ่ โอ้ย อ้วนนี่ ขี้ตาหลายแท้ว่า
อ้วนกู
อ้วนตัวท้องใหญ่พุ่นน่ะ ลูกนี่อายุเจ็ดแปดตัว
เกาแม่ บ่เกา
ท้องใหญ่ปานนั้น
ได้เวลาบักสเตอร์ ต้องสิยากกันเฮ็ดหยัง แม่ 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 น้องสิเกาให้
ไปกินข้าวบัดนี้
ไปดูกันเลย
ต้องด่า ด่าอีป๊อปปี้
ลูกน้อยหายไปไหนแล้ว
กินในคอก
ขายลูกจีนลูกน้อย
มาเจนคนละจานละจาน
อ่ะ พี่ อ่ะ ผักกาดเอานี่ ผักกาดเอานี่ อ่ะ
เอาบ่อยากปานใดบ่ คือเฉยๆ เรื่อยๆ แท้ ฮ้อน โอ้ มันฮ้อน มันฮ้อน เป่าเอา ผู้ใดอยากเร็ว กำลังฮ้อนอยู่ กินบ่ได้ ปิดไว้ มือเด้อ มือ
บ๊ายบายเด้อ บ่ได้เกาละ ไม่เกา